รองชนะเลิศอันดับ 7 ครับ เด็กชายนิติกรจันศรี รองชนะเลิศอันดับ 6 ครับ เด็กชายธนากรแสงดิต รองชนะเลิศอันดับ 5 นะครับ เด็กชายธนวัฒน์ นะครับสถานทุ่งนะครับ รองชนะเลิศอันดับ 4 ครับ เด็กชายอลงกรบำรุงใจ
เอาไปฝั่งนี้ด้วยพี่แอม
ครับต่อไปรองชนะเลิศอันดับ 3 นะครับ เด็กชายพิติวัฒน์กุมภาศรีนะครับ และรองชนะเลิศอันดับ 3 ครับ เด็กชายยุทธพิชัยเกาะลอยศรีดองกาญจนบุรี และรองชนะเลิศอันดับ 1 ครับ รองชนะเลิศลำดับที่ 1 นะครับ เด็กชายคณาทิพย์จินดาจากวีสวิต และแชมป์ในรุ่นนี้ได้แก่ เด็กชายพงพลภาพิวงศ์ครับ นำน่านไบครับ ครับขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้ง 19 ท่านครับ ครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะครับสำหรับนักกีฬาทั้ง 19 ท่านนะครับ